เพจดังเปิดสาเหตุ โฟร์ ศกลรัตน์โพสต์สตอรี่คล้ายอกหักทำเอาชาวเน็ตสงสัยกันยกใหญ่ เมื่อจู่ๆสาวโฟร์ ศกลรัตน์แชร์สตอรี่ไอจีเกี่ยวกับความซื่อสัตย์ซึ่งมีเนื้อหาว่าความซื่อสัตย์ถ้าวันหนึ่งต้องใช้ชีวิตคู่กับใคร อยากอยู่กับคนที่เขาถนอมความรู้สึกเรา คนที่เราไม่ต้องคิดเป็นกังวลว่าเขาจะอยู่ไหน จะทำอะไร กับใคร คนที่เรามั่นใจว่าต่อให้เขาไปเจอใคร อีกมากมายหลายคนก็ไม่มีอะไรให้เราต้องห่วง เพราะเขาสร้างความมั่นใจให้กับเรา ไม่ว่าจะต่อหน้าหรือลับหลัง เขาจะไม่ทรยศความรู้สึกเรา อีกทั้งยังแชร์เพลง1นาฬิกาวินาที ก็ช้าไป ศิลปิน ลีเดีย ลงใน IG Story อีกด้วย แถมล่าสุดเลยเจ้าตัวได้โพสต์สตอรี่ไอจีเป็นคลิปของพี่เอ้ยที่เขียนว่า ถูกใจกับถูกต้องรักของเราต้องไม่ทำร้ายใคร และยังแปะข้อความไว้อีกว่าทำให้มันถูกต้องสนายาดีแต่พูด และแน่นอนค่ะ ด้านเพจดังอย่างเจมอย108ก็ได้โพสต์เปิดประเด็นให้ชาวเน็ตตามเถือกกันเล่นๆว่า จะเล่ายังไงดีนะ โรคหัวใจกำเริบ love และ love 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 อีกแฟนคลับบางคนก็โยงกันเก่งลงงงลงวูวอกระทรวงวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและสิ่งแวดล้อมกระทรวงวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและสิ่งแวดล้อม